อันที่หนึ่งก็คือเราต้องดูก่อนว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเป็นการออกกำลังกายโดยการวิ่งนะครับ ก็ต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองก่อน ถ้าสมมุติว่าเรามีความเสี่ยงในการเกิดโรคเนี่ยต่ำ ไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่น แล้วเราเป็นคนที่ปกติก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัว แล้วก็ปกติก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นั่งนั่งนอนนอนวันๆดูแต่มือถืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เคยตรวจมาก่อน อาจจะต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความเสี่ยงหรือตรวจหาโรคดูก่อน อาจจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าไม่เคยเริ่มมาก่อนเนี่ยก็ข้อแนะนำก็คือว่าต้องเริ่มช้าๆ แล้วก็เริ่มในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่ม การเพิ่มนี่ก็จะเพิ่มอยู่2อย่าง คือการเพิ่มระยะเวลาในการออกกำลังกาย แล้วก็เพิ่มความรุนแรงในการออกกำลังกาย วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าการออกกำลังกายหรือการวิ่งของเรานั้นเนี่ยหนักเกินไปไหม ง่ายๆก็คือการดูระดับความรู้สึกตัวที่เขาเรียกกันว่า Talk Test ถ้าเรา เริ่มวิ่งเราพูดเป็นคำๆได้อยู่ก็โอเค หรือว่าร้องเพลงจบเป็นเพลงได้เนี่ยโอเค แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มวิ่งแล้วเนี่ยเราพูดเป็นคำไม่ได้ละ แสดงว่าอาจจะมากไปละ อาจจะเร็วเกินไปละ อันนั้นอาจจะต้องวิ่งช้าลงนิดนึง อาจจะหนักมากเกินไป หรือบางทีถ้าไม่ไหวก็คงอาจจะต้องหยุด อีกอันหนึ่งนอกจากการดูระดับความรู้สึกตัว ก็อาจจะไปซื้อนาฬิกาที่มาจับดูชีพจรนะครับ เขาก็มีวิธีการแบ่งโซนเนี่ยมีหลายวิธี ถ้าเอาง่ายๆก็คือดูตามอายุ 220 ลบอายุเนี่ยก็คือเป็นชีพจรสูงสุดนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นตามโซน โซนที่เหมาะสมที่ในการออกกำลังกายเนี่ยก็ควรอยู่ประมาณสักโซน 2 โซน 3 นะครับ ถ้าโซน 4 โซน 5 เนี่ยมันก็จะเป็นโซนแดง ก็ไม่ควรจะออกกำลังกายเยอะนานเกินไป ทำได้แต่ไม่ควรทำบ่อย